เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
ไพบูลย์ยืนยันตั้งกรรมาธิการศึกษาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นการยื้อเวลา ย้ำพรรคพลังประชารัฐมีความจริงใจที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ นายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะกล่าวถึงการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนที่จะลงมติรับหลักการว่าไม่ได้เป็นการยื้อเวลาค่ะแล้วก็ไม่ได้มีใบสั่งพร้อมย้ำว่าพรรคพลังประชารัฐมีความจริงใจในการแก้ไขค่ะเชื่อนะคะว่ากรรมาธิการชุดนี้ใช้เวลาไม่นานเพื่อพูดคุยให้เกิดความเข้าใจระหว่างกันเพราะที่ผ่านมาสวไม่เข้าใจต่อยติการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคฝ่ายค้านที่มีการยื่นเพิ่มเติมมา4ยติและมีการเร่งพิจารณาเพื่อลงมติการตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษา30วันเป็นผลดีค่ะส่วนที่ฝ่ายค้านไม่ขอร่วมเป็นกรรมาธิการนั้นก็ไม่เป็นไรสามารถเดินหน้าทำงานต่อได้และเมื่อครบกำหนด30วันจะนำผลการศึกษาเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาส่วนการเสนอตั้งกรรมาธิการแสดงถึงความไม่จริงใจหรือไม่เพราะไม่มีการตกลงต่อที่ประชุมของวิปทั้ง3ฝ่ายก่อนหน้านี้นั้นตนมองว่าพรรคพลังประชารัฐคิดมานานแล้วแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดทุกอย่างยืนยันการเสนอตั้งกรรมาธิการชุดนี้ไม่มีการชี้นำจากใครเพราะมีการเตรียมแผนสำรองนี้ไว้แล้วค่ะส่วนความเห็นหาก5ยติของฝ่ายค้านไม่มีการปรับแก้และเสนอเข้าไปพิจารณาสมัยประชุมหน้านายไพบูลย์ระบุค่ะว่าปกติตนก็ไม่เคยเห็นด้วยกับฝ่ายค้านอยู่แล้วพร้อมกันนี้นะคะได้กล่าวถึงกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องและกดดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาเมื่อคืนนี้ค่ะว่าเป็นการคิดเองเออเองตามที่ตัวเองออกแบบไว้เปรียบเสมือนเป็นการนำมวลชนมากดดันและนำไปขยายผลค่ะส่วนการตั้งคณะกรรมาธิการดังกล่าวจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิทางการเมืองของผู้ชุมนุมหรือไม่นั้นตนมองว่ากลุ่มผู้ชุมนุมอยากเพิ่มอยู่แล้วและมองว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเปลี่ยนเป้าหมายในการเรียกร้องเป็นเพียงกลุ่มที่ต้องการแย่งชิงอำนาจรัฐเท่านั้นไม่ได้เรียกร้องสิทธิเสรีภาพตามปกติต้องการเป็นใหญ่ใช้เหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวานนี้เป็นการจุดชนวนที่จะมีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ 14 ตุลาคมค่ะ ขณะที่ศาลนะคะยกคำร้องฝากขังเพนกวินครั้งที่ 4 พร้อมกับยกเลิกนัดไต่สวนถอนประกันด้วยค่ะ นายพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินนะคะแกนนำเยาวชนปลดแอกได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะโดยระบุว่าหมายศาลค่ะได้มาถึงบ้านของตนแล้วโดยแจ้งว่าศาลมีคำสั่งให้ยกเลิกคำร้องขอฝากขังครั้งที่ 4 ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์ขอฝากขังตนและให้ยกเลิกนัดไต่สวนที่มีเจ้าหน้าที่ไปขอให้ศาลถอนประกันซึ่งก็เหมือนกับที่นายอานนท์นำพาและนายพานุพงษ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยองโดนค่ะซึ่งเดิมจะนัดในวันที่ 8 ตุลาคมนี้พร้อมกับระบุด้วยนะคะว่านับเป็นข่าวดีเล็กๆค่ะ ปิดท้ายที่อธิบดีกรมสรรพสามิตคาดรายได้งบปี 63 แตะ 546,000 ล้านบาทเกินเป้าเพราะภาษีน้ำมันและรถยนต์พุ่งค่ะคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตเปิดเผยว่ายอดการจัดเก็บรายได้ของทางกรมหลังการปรับเป้ารายได้จากผลกระทบโควิด -19 เหลือ 501,000 ล้านบาท ล่าสุดทางกรมสามารถจัดเก็บรายได้แล้วกว่า 543,067 ล้านบาท โดยคาดว่าปิดงบปีงบประมาณ 2563 ทางกรมจะจัดเก็บรายได้อยู่ที่ 546,000 ล้านบาท ทั้งนี้รายได้ที่จัดเก็บเพิ่มขึ้นมาจากการปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีทำให้การจัดเก็บรายได้เต็มที่มากขึ้น ประกอบกับการจัดเก็บภาษีเบียร์และสุราใกล้เคียงกับเป้าที่วางไว้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่มากนัก รวมทั้งการปรับการจัดเก็บภาษีเป็นรูปแบบหน้าโรงงานทำให้ยอดค้างสต็อกไม่กระทบกับการจัดเก็บรายได้ ขณะที่ตัวเลขที่ขยับขึ้นและติดลบน้อยกว่าที่คาดหลังมีโควิด -19 คือภาษีน้ำมันและภาษีรถยนต์ที่ปรับตัวสูงขึ้นจากการท่องเที่ยวในประเทศและการซื้อรถยนต์ขนาดเล็กเป็นหลัก รุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมสื่อข่าว INN รายงานจากกรมสรรพสามิตครับ
จบการเสนอข่าว 18:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.